พาเพื่อนๆมาดูผักสลัด กำลังงามเลยตรงนี้ ส่วนอันนี้เราจะเก็บใส่กล่องข้าวนะคะ แล้วก็จะ เอาไปทำสลัดกิน มุมดอกไม้เราก็มีนะ ดอกเทียน พามาดูผักเคล เดี๋ยวจะเก็บไป ทำสลัดกิน มาดูว่ามีหนอนหรือเปล่า หนอนชอบกินมากเลยนะ ผักเคลเราเนี่ย โอ้เพี้ย ขาวๆบิน เขาคงไม่มาลงผักเราใช่ไหม เนี่ยตื่นเช้ามาก็จะมาดูแบบเนี้ย นี่ตัดให้เขาแตกขึ้นมาใหม่ละโหระพา พรวนดินใส่ปุ๋ยคอกให้เขาใหม่ นี่ต้นส้มจี๊ด สวนผักของแม่รัตน์ งามบ้างไม่งามบ้าง นี่กำลังงามเพราะว่าใส่ปุ๋ยคอกไว้กำลังงาม นี่ว่าจะ ตัดให้เขาซัดๆอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ทำที เนี่ยตอนแรกผักเคลไม่งามเลยเนี่ย เพิ่งใส่ปุ๋ยใส่อะไรเขา หนอนลง พยายามพรวนดิน พยายามใส่ปุ๋ยรดน้ำให้เขาอยู่ กะเพราเรามีต้นเดียวนี่แหละ กำลังเพาะอยู่นะคะ ส่วนตรงนี้ก็เตรียมดินไว้ว่าจะ ปลูกแบบนี้เลย เวลารดน้ำเขาจะ ดินอะไรจะลงมาเยอะหรือเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจเนาะ ทดลองทำแบบนี้ดู จะปลูกผัก ก็จะลงผักสลัด เดี๋ยวจะ ใส่ดินให้เต็มก่อน พาเพื่อนมาเดินชมสวนผักแม่รัตน์ เนี่ยสวนผักน้อยๆเนี่ยเอาไว้ ใส่ เมนูต่างๆ อันนี้สะระแหน่ ใส่ลาบอร่อย ชอบกินเมนูอาหารอีสานก็ปลูกไว้จะได้ไม่ต้องซื้อ ขึ้นช่ายเอาไว้ใส่ยำ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ ผักสลัดมุมนี้กำลังงามเลย ไปแมคโครว่าจะไปซื้อ แผ่นแป้ง ปอเปี๊ยะว่าจะเอามาทำสลัดโลก็หาไม่เจอ เดี๋ยวจะไปใหม่ เนี่ยผักงามๆ ทำสลัดโลกิน ในข้างล่าง ต้นนี้กำลังขึ้นเลยดอกเทียน ข้างก่อนจะเป็นป่าดอกเทียน ทีนี้ เอาดึงต้นเทียนออกแล้วก็ย้ายลงเรือนผักมาไว้มุมนี้ จัดสวนใหม่ เพราะว่า ตรงที่เก่าอะ ทำซุ้ม ทำซุ้มให้ ตำลึงขึ้น พามาดู ตำลึงกำลังเลื้อยขึ้นเลย ให้เขาเลื้อยขึ้นไปสูงๆ มุมดอกกุหลาบ สวยแต่ไม่มีกลิ่น แล้วก็ได้ปลูกถั่วไว้ นี่กำลังขึ้นเลยถั่วฝักยาว ปลูกถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกำลังขึ้น พอขึ้นแล้วเราจะให้เขาเลื้อยเนี่ย ให้เขาเลื้อยขึ้น ไปให้เขาคุมหลังคาตรงนี้นะคะ ให้เขาคุม ส่วนข้างล่างนี้เราก็ว่า จะเอาไว้ นั่ง กินข้าวกินอะไรเนี่ย ด้านนี้ก็จะเป็น ผักสลัดที่ลงไว้ ดูสิฝนตกใส่เยอะมากเลย แดดไม่ค่อยมีเขาก็จะยืดเนี่ย ปลูกไว้ นี่ก็เป็นดอกเทียน โรยดอกเทียนไว้ ด้านนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวเหมือนกันเนี่ย ลงถั่วฝักยาวไว้ให้เขาเลื้อยขึ้นตามเสาเนี่ย คือวางแผนไว้ว่าตรงนี้จะให้เป็นซุ้มผัก ซุ้มพวกตำลึงนะคะ เนี่ยมีมะระขี้นกด้วย แล้วก็ มีตำลึง มีถั่ว มีแตงอะไรเงี้ย ข้างล่างนี่ก็จะเอาไว้ นั่งทำส้มตำ <laughs> เวลาทำคลิปกินอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยปัก โหระพาไว้ถ้าเขา แตกรากเราก็จะเอาใส่ในกล่องหรือว่าเอาลงดินไว้สักมุมหนึ่งเนี่ยเนาะ วางแผนไว้แม่รัฐวางแผนไว้นี่โหระพา โหระพาเดี๋ยวก็เนี่ยทำเป็นเมี่ยงก็อร่อย ไม่ต้องซื้อ ซื้อแล้วแพงมากเลยอันนี้ ผักเป็ดตำปึงนี่ก็อร่อย เดี๋ยวค่อยขยายเข้าใหม่เดี๋ยวมุมนี้ ค่อยเอากิ่งเข้าไปปักแล้วก็ บำรุงเข้าใหม่ว่าเพิ่งย้าย ลงเรือนเพิ่งเอาอันนี้มาลงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลย ยังไม่ค่อยได้ดูแลเขา ส่วนข้างล่างนี้ว่าจะ ไอ้นั่นอะจะหาไม้มา หาไม้มาแบบ มาพาดนี้เพราะตรงนี้จะเคลียร์ออก มาพาดเสร็จว่าจะเพาะ ทานตะวันงอกด้านใต้นี้เพราะว่า น่าจะทำได้อยู่นะเพราะว่าใช้พื้นที่ ไม่เกิดประโยชน์เราจะเพาะ ทานตะวันงอกไว้ถ้าทำตรงน่าจะได้หลายถาดอยู่นะ เดี๋ยวค่อยๆทำไป เนี่ย ยังไม่ได้ออกแดดเลยเพาะผักสลัดไว้ตรงนี้เขายืดแล้วเนี่ย ตอนแรกอะ คือผักสลัดเหลือจากลงกล่องโฟมเพราะว่า กล่อง ตรงที่ปลูกไม่พอก็เลยปล่อยทิ้งไว้นานมากเขาเกือบจะตุยแล้วทีนี้พอเอามาลงดินไว้เขาเริ่มกำลังฟื้นตัวเดี๋ยวถ้าแดดออกจะเอาเขาออกมาอาบแดดนะคะวันนี้มีแดดอยู่แต่แดดยังส่องมาไม่ถึง เดี๋ยวจะ เอาเขาออกมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า นี่ถ้าเขาแดดมาถ้าแดดมาถึงตรงนี้ก็จะ ได้โดนแดด เดี๋ยวค่อยเก็บเข้าไปตอนที่ แดดออกไปหมดแล้วเนี่ยเอาเข้ามาอาบแดดตรงนี้ก่อน อาบแดดเลยเนี่ย มาดูว่าจะ รอดแค่ไหนเนาะผักเรา เอาเขาออกมาอาบแดดก่อนนะคะ เนี่ยออกมาอาบแดดก่อน เดี๋ยวแดดเขาก็คงส่องมาถึง นี่ค่อยยืด มีต้นดอกเทียนด้วยเนี่ยโรยๆไว้ นี่ก็จะค่อยๆเคลียร์ไป พื้นที่ก็ค่อยจัดไปนะคะ สวนผัก ว่าจะไปเดินหาที่ อยากจะทำข้าวกล่องไปตั้งขาย ตั้งขายตรงไหนดีเดี๋ยวค่อยๆหาที่ก่อนนะคะว่าจะเนี่ยเรามี จะทำเมี่ยง มีใบชะพูก็จะทำเมี่ยงใส่กล่องแล้วไปตั้งขายยามเช้าๆเงี้ยอยากจะทำอยู่เดี๋ยวหาที่ก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรามีผักสลัด จริงๆแล้วปลูกผักสลัดเอาใส่ไว้ในกล่องข้าวทำข้าวกล่องไปส่งโรงพยาบาลตอนเช้าๆ ทีนี้ ถ้ามีที่ขายก็จะ ทำสลัดขายทำเมี่ยงขายอะไรเงี้ย จะได้มีรายได้เสริมเข้ามาที่โรงพยาบาลก็ขายไม่ค่อยจะดีอยู่ช่วงนี้ โอ้ยนี่กำลังแตกรากออกมาอีกแล้วแตกหนอ เขาเรียก ดอกไซเลเตเรานะคะเนี่ย พอเราใส่ดินใส่ปุ๋ยเขาก็แตกออกมา โอ้ดีจังเลย เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่รัตน์พาแซบด้วยนะคะ